ผสม สารขับไล่แมลงแล้วก็ ปุ๋ยจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะครับ สารขับไล่แมลงเราก็ทำขึ้นมาเองครับ ทำขึ้นมาเองเราไม่ได้ไปซื้อหาแล้วครับ สูโตจู้นะครับ สารขับไล่แมลง ประเทศญี่ปุ่นเขาทำใช้กันอยู่นะครับ เราก็เลยมาดัดแปลงใช้กัน นะครับ เอามาทำกัน ไปเดี๋ยวไปฉีดต่อแล้วครับ